พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เขาให้เข้าแถวอยู่นี่ไงพี่เอกอยู่แถว2อ่ะ
พี่ฝนดูเหมือนว่าจะอยู่ตรงกลางนะ
แล้วเอมมี่อยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้มาด้วยกันอะ
นั่นไงพี่ฝนเจอเอมมี่แล้ว
เอาเอมมี่อยู่ข้างหลังพี่เอกเนี่ยไปอีก2คนนี่ไง
โอ้นั่นอยู่แถวเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้เรากำลังถูกเลือกเข้าเกม
งั้นหมายความว่าพี่ฝนต้องอยู่กันคนละเกมกับพี่เอกละสิ
ใช่น่าจะเกมเดียวกันแหละพี่ฝนดูสิอีก10วิมาเร็ว
10 วิงั้นเหรอ
เราต้องมาที่ประตู พี่ฝนอยู่ไหนอะ
พี่ฝนอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับเอมมี่อะ
อีก2นาทีเท่านั้น เริ่มยังเนี่ย ไปแล้ว
หยุด
โอ้มีคนโดนยิงโหอยู่ข้างหน้าเอมมี่เลย
เอมมี่หยุด โอ้โห
ระวังนะทุกคน
พี่เอกอยู่นี่ใช่ไหม
มาเร็วทุกคนพี่ฝนระวัง
รอด้วยรอด้วย
พี่เอกอยู่กับเอมมี่
นี่ไงพวกเรากำลังเดินกันเข้าไป
โหมาอยู่ข้างหลังพี่เอกพอดีเลย
มานี่เร็ว
ระวังนะ
โหมีเพื่อนโดนยิงเยอะมากเลยอะ เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
จะถึงแล้วโอ้ดูหน้าดิ
โอ้หันหน้ามาทิ้งตกใจหมดเลยอะ
เดี๋ยว ขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ
เอมี่เข้าไปข้างในแล้วล่ะ
งั้นเรารีบไปกันดีกว่า ผ่านแล้วพี่ฝน
หันหน้ามาแล้ว
พี่ฝนไม่เข้ามาล่ะพี่ฝนยืนทำไมเหลือ 51วิเอง
กำลังเข้าไป ฮึบ โอ้ยโอ้ยเข้ามาได้แล้วล่ะทุกคน
โหรอบนี้เรารอดกันเยอะเลยนะเนี่ย
เกมนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ว่าเกมต่อไปจะเป็นยังไงนั้นสิ
พี่ฝนพี่เอกเจออาลี
อาลีเหรอ
อาลีเลย
โอ้
อาลีบาบาเลย
อาลี
<laughs> ตัวดำปีเลยยังไงเนี่ยนี่อาลีชัดๆเลย
เดี๋ยวพี่ฝนขอปีนต้นไม้ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะ
แล้วเราจะปีนต้นไม้กันทำไมเนี่ย
นี่ไงขึ้นมาดูคนเนี้ย ดูดิหน้าตาเขาแบบน่ากลัวมากเลยอะ มาแล้วเฮ้ยพี่เอก
เขาบอกว่านี่คือเกมที่2มันเป็นสวนเหมือนสวนเด็กเล่นเลยพี่ฝน เขาให้เดินตามรูปทรงนะเท่าที่ประกาศมาเนี่ยมีเวลา2นาทีเท่านั้น
เดินตามรูปทรงกันเหรอ
ใช่มาเร็วมาเร็วทางนี้เร็ว
ทางไหนเนี่ย
นี่ไงมีลูกศรชี้ไป
โอ้นี่ไง
โอ้โหเราจะหล่นกันไหมเนี่ย
โห คนเยอะมากเลยอะ
มันดูบางๆมากเลยนะ
โหเส้นบางๆที่เราจะต้องข้ามไป
ทุกคนไปก่อนเลยก็ได้นะมีเวลา 2นาทีใช่ไหม
โห เพื่อนเยอะมากเลยอะโหนี่เราต้องต่อแถวกันไปหรือนี่
ใช่เดินดีๆอย่าผลักกัน
โหเราต้องต่อแถวกันขนาดนี้เลยเหรอ
ทุกคนอย่าผลักกัน
มาเร็วพี่เอก
เหลือนาทีครึ่งแล้วทุกคน
เราต้องรีบไปแล้วล่ะ
ระวังอย่าผลักกันนะอย่าผลักกัน เดินไปดีๆ
อุ้ยมีเพื่อนตกลงไปแล้ว
เดินไปดีๆทุกคนเฮ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เอกหล่นโอ้ย พี่เอกตก
เส้นมันบางมาก เอมมี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
พี่เอกตกอ่ะ
อุ้ยมันมีแบบลูกคลื่นด้วย อุ้ยเอมมี่อยู่ข้างหน้าพี่ฝนนี่เอง
เฮ้ยพี่เอกเมื่อกี้พี่เอกเลื่อนไปเจอพี่ฝนกับเอมมี่ด้วย
โอ้โหเกือบหล่นเกือบหล่น มีแบบกระดึบกระดึบด้วยอะ พี่เอก
งานนี้คนรอดน้อยมาก
พี่ ฝนกำลังจะเข้า คือพี่ฝนกำลังจะเข้าแล้วนะ
เออ
เฮ้ย เข้าแล้ว พี่เอก
โอ้พี่ฝน
นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
พี่เอกอยู่ที่สนามเด็กเล่น
พี่ฝนก็อยู่สนามเด็กเล่นเหมือนกัน
ใช่ตั้งแต่พี่เอกหล่นลงไปอ่ะพี่เอกก็ได้มาอยู่ที่ใหม่เนี่ยพี่ฝนก็หล่นเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าเมื่อกี้พี่ฝนไม่หล่นนะผ่านน่ะ แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
โอ้ แสดงว่ามีเอมมี่คนเดียวที่ผ่านไปยังด่านต่อไป
โหเอมมี่สุดยอดมากเลยงั้นด่านนี้เราต้องทำอะไรเนี่ย
เราจะต้องเดินไปตามทาง ตามเกมแกะน้ำตาลของเขา
เนี่ยนะเกมแกะน้ำตาล
ใช่
โห อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น รูปทรงสามเหลี่ยมซะด้วย
ใช่รอบนี้เราได้รูปทรงสามเหลี่ยม
แล้วเราต้องทำยังไงอะ
เราต้องค่อยๆเดินไป
ต้องเดินไปใช่ไหม
ใช่
โหเพื่อนต่อแถวกันเป็น ทีมเลยอะ
ใช่คราวนี้ถ้าเราแบบรีบอ่ะเราจะตกลงไปกัน เราต้องรอเพื่อนไปก่อน
ต้องรอเพื่อนไปก่อนใช่ไหม
ใช่เพื่อนเพื่อนไปดิเพื่อน
เพื่อนนำหน้าไปได้เลยเพื่อน
เพื่อนไม่ไปเราก็จะหล่นนะเออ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  เฮ้ยพี่เอกจะหล่นน่ะ
ระวังอย่าให้หล่นพี่เอกค่อยๆเดินมา
พี่เอกกำลังค่อยๆเดินอยู่ตอนเนี้ย
เอ้ยโอ้โหพี่เอกพี่ฝนเกือบหล่นเนี่ยเมื่อกี้
แล้วตรงไหนคือตรงกลางอ่ะพี่เอกก็ว่าพี่เอกก็อยู่ตรงกลางแล้วนะ
ฮึบ
ทำไมมันเหมือนมันหล่นน่ะ
มันจะมีแบบลุกขึ้นนิดนึงพี่เอกต้องค่อยๆไปต้องค่อยๆกระดึบ
เนี่ยพี่เอกก็ค่อยๆกระดึบเหลือนาทีเดียวเองพี่เอกยังไม่ได้ด้านหนึ่งเลย
เร็วเข้าโอ้โอ้
เฮ้ยพี่เอกมาถึงมุมแล้วทุกคน พี่เอกจะตกมาอีกไหม
โอ้
ไปได้อยู่ไปได้อยู่อีก52วิทุกคน ทุกคนทุกคน
โอ้ยกั้นหายใจแล้วอะ
ทุกคนอีก52วิพี่เอกต้องวิ่งแล้วพี่เอกต้องวิ่งแล้ว อีก40วิเองทำไงดี
ต้องรีบแล้วล่ะพี่เอก
อีก40วิเองทุกคนพี่เอกวิ่งแล้วโอ้
โอ้ยโอ้ย
พี่เอกวิ่งมาแล้วพี่เอกวิ่งมาแล้วทุกคน เพื่อนเพื่อนหลบหน่อย
โอ้ยพี่ฝนเกือบตก
เพื่อนหลบหน่อยเพื่อนหลบหน่อย เพื่อนหลบหน่อยอีกนิดนึงพี่เอกมาแล้ว
ถึงแล้ว
พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้วพี่เอกเหลืออีก28วิพี่เอกทำไงดี
เร็ว พี่เอกเร็ววิ่ง
เอ้ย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 
วิ่ง วิ่ง เอ้ยเฮ้ยถึงไหม ได้อยู่พี่เอกสุดยอดไปเลย
ตกลงพี่เอกตกหรือผ่าน
ผ่านผ่าน นี่เราอยู่กันที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
เขาจะไป third game ไปเกมที่3
เกมที่3หมายความว่าเรายังมีชีวิตรอดอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ฝนเอาอยู่นี่เหรอ
พี่ฝนพี่เอกเมื่อกี้จอร์จอะกลัวกลัวมากเลยอะกลัวว่าจะตกลงไปอะ
โอ้ อืม
อีก2 วินาทีพี่เอกเราจะต้องผ่านไปให้ได้นะไม่รู้ว่าเอมมี่เป็นยังไงบ้างสิ
เอมี่น่าจะผ่านได้แหละเกมนี้พี่ฝน
พี่เอก
พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไงอุ้ยเราอยู่ฝั่งเดียวกัน
อ๋อ โอ้รอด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 
โอ้รอดเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ
ใช่อันนี้เขาให้ชักกระเยอะ
ชักเขยอเหรอ
ใช่ใครพลาดเนี่ยตกลงไปเนี่ยศพไม่สวยแน่นอนดูดิ
เอาไงดีอะ
ต้องรีบกดนะ
ถ้าเราดึงฝั่งตรงข้ามเขาก็จะตกลงมาเขาก็จะตายอะสิ
แต่ถ้าเราไม่ดึงเราก็ตายนะ
งั้นเราต้องดึงแล้วล่ะขอโทษด้วยนะเพื่อน เมื่อไหร่เขาจะให้เราดึงอะ <laughs> เมื่อกี้ยังไม่ให้ดึง <laughs> ตอนนี้ให้ดึงเฉย <laughs> มาเราจะต้องสู้กันหน่อยเฮ้ยคราวนี้พี่เอกมันจะต้องแบบต้องกดอะมันไม่ได้แบบไอ้นี่นะมันไม่ได้แบบยังไงอะ
มันสลับที่มันไม่อยู่กับที่มันไม่อยู่กับที่มันไม่อยู่กับที่ทุกคน
มันสลับที่อะมันไม่อยู่กับที่อะต้องรีบ เฮ้ยต้องรีบอะทุกคน
ทุกคน
แบบนี้เราต้องรีบแล้วไม่งั้นเราจะตกอะ
ทุกคนระวังตกระวังตก
ฮึบ ฮึบต้องรีบดึงต้องรีบดึง
โอ้ยเฮ้ยเราโดนดึงเราโดนดึงเราโดนดึง
โอ้โหเฮ้ยเราโดนดึงแล้วว่ะเราจะตกแล้วว่ะ
เราต้องรีบกดเราต้องรีบกดเร็ว
เร็วเพื่อนต้องรีบกดโอ้โหชักเยอะ
ก่อนที่ทางนู้ นจะดึงเราลงไป
อุ้ยมันไม่ทันอ่ะพี่เอกมือเก่งมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอาแย่แล้วนิ้วพี่เอกล็อก
โห
เฮ้ยขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ทัน
อุ้ยพี่เอกมันดึง พี่เอกขึ้นดึง
ขึ้นไม่ทัน
โอ้โหโอ้โห
นิ้วไปไม่ทันเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เร็ว
อีกนิดเดียวทุกคน
ดึง เพื่อนดึง
อย่าตกลงไปนะ
อย่าตกลงไป
อย่า
ไม่งั้นเราตายแน่นอน
อย่า
พี่ฝนเดี๋ยวจอร์จช่วยกดเอาเลยจอร์จนายช่วยฉันกด
โอ้ แล้ว
เร็ว
จอร์จมีนิ้วนิดเดียว เฮ้ยเราโดนดึงเข้าไปแล้วทุกคน
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กดตามไม่ทันแล้วโอ้กดตามไม่ทันแล้ว
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ โอ้ยมันขยับมันขยับอย่า
โอ้ยอย่าขยับอย่าขยับดึง
อย่า อย่าจะหล่นลงไปอีกแล้วทุกคน ทุกคนทุกคนอย่า
โอ้ต้องรีบดึงอย่าดึงเราไปเรายังไม่อยากโดดลงไป
อย่า อย่า โอ้นิ้วจะล็อกอยู่แล้ว
โอ้โหเพื่อนโอ้เพื่อนเก่งมากเลยอ่ะเพื่อนรีบดึงใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยฝั่งตรงข้ามแบบสุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามดึงแรงมากเลยเราจะหล่นหรือเปล่า
อ๋อดึงแรงแบบสุดยอดเราจะหล่นไหมเนี่ย
โหเขาช่วยกันไง
ฝั่งเราก็ช่วยกันนะแต่ตอนนี้เราจะแย่แล้วล่ะ
ฝั่งเราน่าจะนิ้วล็อกไปแล้วตอนนี้
เราจะแย่แล้วนะเนี่ย
ไม่มีเวลากำหนดด้วยพี่ฝนทำไง
โห ไม่มีเวลากำหนดงั้นหมายความว่าเราต้องรีบดึงแล้วล่ะ
เราต้องดึงอย่างเดียวนี่พี่เอกก็กดไม่รู้จะกดยังไงแล้วนะ
ดึงอย่างเดียวดึง กด double click double click พี่เอก double click คลิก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 
คลิกจนไม่รู้จะคลิกยังไงแล้วตอนนี้
เร็วเร็วโอ้โห สูสีสูสีมากสูสีไปไหนแล้วเนี่ย
สูสี สูสีอะไรเราจะหล่นลงไปอยู่แล้ว
โอ้โอ้ดึงไม่ทันดึงไม่ทัน
ทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย
โอ้ยจะทันจะทัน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 
จะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยทุกคน
โอ้ยจะหล่นอยู่แล้วอีกนิดเดียวจะหล่นแล้วอีกนิดเดียวจะหล่นโอ้
ทุกคนทุกคนช่วยกันดึง
ดึงดึง
ดึงมาดึงมาดึงมา
ดึงโอ้โหเพื่อนดึงใหญ่เพื่อนดึงใหญ่
ดึงมาดึงมาเพื่อนดึงเพื่อนดึงไหวไหมเนี่ย
เพื่อนดีเพื่อนเพื่อนดึงเพื่อนดึง
เพื่อนดึงไหวไหมเราจะหล่นอยู่แล้วทุกคน
โอ้ย
ทุกคน เอ้ย ดึงมา
มือ นิ้วล็อก
ดึงมานิ้วไปแล้วตอนนี้นิ้วไปแล้วนี่ใช้สองมือแล้ว <laughs> นะถ้าเสียงดังขออภัยด้วยทุกคน เอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้
เอ้ยเราจะหล่นอยู่แล้วทุกคนทุกคนดึงหน่อยทุกคนดึงหน่อยอย่าปล่อยให้หล่นไป
ดึง อย่าปล่อยให้เราล่นไป
อย่า
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ทางนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดี เราต้องดึงมาเราต้อง
ไม่ไหวแล้ว
สามัคคีชุมนุม
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหพวกนั้นทำยังไงกันทำไมถึงดึงได้แรงขนาดนี้
เร็ว เพื่อนดึงแรงมากเพื่อนดึงแรงมาก
โอ้เรามีหล่นแน่เลยอะทุกคน
อย่างนี้หล่นไหมโอ้ยเพื่อนหล่นเพื่อนหล่นแล้วเพื่อนหล่นแล้วโอ้
ทุกคนทุกคนโอ้
ไม่รอดอ่ะ
ย โอ้เราถูกส่งกลับมาที่เนี่ยเราไม่รอดออกไปอะ
งั้นเราก็ต้องเริ่มต้นเล่นใหม่อะสิ
โอ้ตายแล้ว
ไม
ไม่
่